สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมแรงน้อยกับช่อง 1% นะครับ วันนี้เราจะมาลงแอดดาของที่พอจะหาได้ตอนนี้ของผมนะครับ ไปดูกันว่าจะจบไหม อันนี้ก็จะเป็นของที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนหมวกก็จะเป็นหมวกแลบถ้าเกิดไม่มี12ก็ใส่หมวกแลบไอ้หมวก10บวก10ก็ได้ แต่ผมจะไม่พูดรายละเอียดเยอะนะครับ จะมาพูดแบบว่ามีอะไรแค่นั้นพอ คิว5ออฟ ลัก3สเตน3ส่วนตาก็จะเป็นอีกา ปากผมจะออฟเป็นอีกับ SPD เสื้อเมื่อกี้ผมใส่เป็น เสื้อ 16.1 16.1 ไม่ใช่ 17 17.1 เสื้อเป็น 17.1 นะครับ คือผมเอาไอเทมที่ผมพอจะหาได้ตอนนี้นะ การ์ดผมใส่เป็นแยน้ำแข็งนะครับ ซึ่งโจมตีธาตุไฟแรงขึ้น โจมตีธาตุไฟแรงขึ้น 50% อันนี้ก็ไม่ได้มีผลมาก ธนูก็จะเป็นตามนี้ครับธนูเบือง2แว่นเขียว ออฟก็ตามนี้ รองเท้าเชมลัก EA Hawkeye บวก9มัฟเมื่อกี้ผมใส่เป็นมัฟ17.1 ไม่ใช่มัฟเทม มัฟเป็น 17.1 B ออฟตามนี้ แหวน ตามนี้ ประดับก็ตามนี้ครับ ส่วนหลังเนี่ยอาจจะตกใจนิดนึง ผมหาของเท่าที่ผมจะหาได้นะ ในการลงอ่ะ จะถ้าเกิดว่าจะให้ผมฟรีจ๋าผมก็อาจจะไม่จบดัน หรือจบแต่ลำบาก เพราะว่าบางทีผมก็หาของไม่ได้ ส่วนบนจะเป็น S2 นะครับ ส่วนล่างก็จะเป็น S2 เหมือนกัน ปีกจะเป็นกิโยติน2ออฟล็อปเป็นสเตนนะครับ ส่วนตาจะเป็นสไน1ที่เหลือก็ booster ก็ booster แจกเลยครับ ประมาณนี้ครับ